โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
I could turn into my wife. Wait, that means forever, ever. Hold up, never mind. Oh, I.
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel FZK Frozenkiss ค่ะ ก็วันนี้นะคะแนนจะมาลองตามรอย mrsun นะคะ ด้วยการลองเอา Lauriel ไปเลนข้าง <laughs> วันนี้นะคะแนนก็อยู่กับสาวๆอีกแล้วนะคะ นั่นก็คือแก๊งแม่บ้านแก๊งเดิมเลยได้แก่แนตตี้นะคะ มีปอยอึนห้ามีน้องเจี๊ยบนะคะ แล้วก็น้องหมวย วันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่า Lauriel เลนข้างที่ลองเล่นตาม pro player ในการแข่งขันโปรลีกซีซั่นสามนี้จะรอดหรือไม่รอด <laughs> ไปดูกันเลยค่ะ
เดี๋ยวไปหาว่าเอ้ยของหายไอ้มังกรหาย
ไปจ้า
เหมือนวันนั้นน่ะ ไอ้หมวย เฮ้ยเกล มังกรหาย อีเพ
มา ไม่ได้เล่นนานมาก รอ รอเหลียว
แกฉันมาอยู่บนน่ะไม่ได้บ่อยเลยนะบอกให้
ได้ เปิดประสบการณ์
เฮ้ย เอ้ย เอ้ย ทำไมเอาเรื่องจังน้องเจี๊ยบ เอาเรื่องเอาราวมากนะคะอุ้ย เจอลุงเตน
ไปหาเรื่องเขา
เจอเตนนะคะ เดี๋ยว
มันรู้แน่เลยอะว่าจะมาดึงบัฟอะ
เราเจอเทนจริงเหรอตอนนี้
เทปบอกเทปไม่รอแล้วนะเทปนอนก่อนแล้วนะเออนอนไปเลย
เอาเอาเอา
เอ้ย
ฮึบ
เออเห็นว่าพรุ่งนี้จะ
ฮึบ ฮึบ
อะไรบอยต้องนอน
โบ เฮ้ย หิวเกี่ยวให้หน่อย
อุ้ย
เกี่ยวให้หน่อยเพื่อนเพื่อน
ไม่มีไม่มีเกี่ยวดึงไปแล้วเมื่อกี้
เอ้ย
เอ้ยอีกนิดเดียวเท่านั้น
อืมเสียดายจังเลย อ๋อไม่ใช่
มีเกี่ยวแล้วมาปะ
แป๊บนึง ไม่ได้ละ เฟนิกซ์ เฟนิกซ์อยู่ล่าง
ไม่ได้
เกี่ยวไอ้พวกนี้
เกี่ยวชนะแม่เกี่ยว
เอ้ยเราใคร
หิวกันใหญ่
ชนะใช่
เกี่ยวกันใหญ
กลาง่ เฮ้ยมันไม่มีกลางนะเนี่ยอ๋อกลางมาแล้ว
เฮ้ย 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 เฮ้ย
อ้าวปิกไปแล้วมังกรฟิก
อ้าวเขาเสียฟิก สวยอยู่เจี๊ยบ สวยอยู่ อืม
อืมอืมแตกแตก
อุ้ยโคตรน่ากินเลยว่ะ เจี๊ยบ อืม เจี๊ยบ
นี่นี่นี่
โคตรน่าอ้อมเลย
กำลังวนไปหาแล้ว
<laughs> รอแป๊บนึงลูก รอแป๊บนึง
อุ้ยมันมันมันวับตรงนี้เลยเหรอ
แกแกฉันว่าเราเราหิวกันไปปะ เจี๊ยบ เจ๊ว่าเราหิวกันไปวะ เจี๊ยบเอาไงเกี่ยวมาดิ
เออ
เอาว่าเอาว่า
เกี่ยวมาดิ
มีคนฆ่าได้เพื่อนเขาก่อน
เอ้ ย
สวย สวยงาม เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เอา
เฮ้ย ไม่สวยแล้วไม่สวยแล้ว
เอาเอา
แกคิวเลนมา
แป๊บนึง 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 ข้างหลังเทนก็จ้อง ไปไปละ
ก่อนนะ
มังกรมังกรมังกรเมื่อกี้คิวเลนอยู่บน อุ้ยเตนเตนเลือดน้อยเด้อ
อุ้ยมันไปแล้ว
อืมอ๋อไม่น้อยแล้วนี่หว่า
หายไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยบอบาอยู่ข้างล่างกำลังบอบาอยู่ กำลัง
หมวยหมวยวางแผนได้โอ้โห
เป็นอีกมันหนีไปอ่ะ เย้
อุ้ยมีคนโซโล
ได้แล้วนะคะหนึ่ง่ตัว เสียดายไม่ได้เฟนิกซ์
ก็จะแข่งอีกวะเนี่ยอยาก อยากดูแบบแข่ง
เนาะวันจันทร์
เออมีวันจันทร์มีวัน
กลับบ้านก่อนนะจ๊ะข้างบนเป็นยังไงบ้างอุ้ยใกล้ได้ป้อมแล้วนี่
หมวย
ยิงมวยยิงยิงเลยยิงธรรมดา
หมวยอีกทีเดียวหมวยธรรมดาก็ได้
อืม อย่าให้มันเดินตามน้องหมวยโอ้ ทนพิษบาดแผลไม่ไหว
เราไม่มีฟิกเกอร์ไม่มีอะไรเลย
อืม ปล่อยดักปะ เจมีอันติ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเอายังเอายังมันอยู่ในนั้นนะ
รอแป๊บรอแป๊บ นี่คลิปเข้าอ่ะ
เอา ทำอยู่
ได้อยู่ ได้อยู่ แล้ว
น้องอยู่น้องอยู่
ถึงแน่
อุ๊ยป้อมกลาง
อุ้ยคิวเลนมาจ้า แสงสีฟ้ามาฉันเห็น คิวเลนอยู่ล่างนะเขาอาจจะรอดักมังกร
เฮ้ยมันอยู่นี่เพื่อน พี่แนนมาเร็ว
เฮ้ยไอซานิไปนะ
สวยมากเพื่อน ดีงาม ดีงามสามสมัย อุ้ยไม่ทันนะเสียดายจังเลยนะเจี๊ยบตี้เจี๊ยบตี้ว่ะ <laughs> เฮ้ย
แกมันอยู่บนกันมากจ้ะ
อดทนไว้หมวย
ไม่ไปก่อน
โอ้ยมานาเบิร์ด อุ้ยอุ้ยโดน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 
มาไหนบ่
เจี๊ยบเกี่ยวมันเข้าปั้ม
เดี๋ยวเราขึ้นไปช่วย
ไม่ไหว
เออจะตายเองกลัว
เออไม่เป็นไรกลับบ้านก่อนเรา
ไปก่อน
ตอนนี้ดิฉันเป็นคนร่ำรวยค่ะดิฉันเป็นเศรษฐีมีเงินในกระเป๋าสามพันแปด
รวยสุด
ใครรวย
<laughs> เดี๋ยว
ใครวะ
<laughs> เออเป็นคำถามใช่ไหม
เออ ได้ยินเสียงรวยๆไม่ได้เลยนะ
เฮ้ย
ไอ้ก็
หมวยชอบหมวยชอบ
ระวัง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 เพื่อน สวนได้ไหมมีอันติปะมีอันติปะ อันติพี่หน่อยอ๋อใช้ไปแล้วนี่นะอุ้ยเจ็บมากเจ็บมาก เจ็บจริงๆ
โอ้ย
หมวยทำเลยแต่พอ
แก ป้อมฉันเฮ้ยสวยมากเจี๊ยบ เกี่ยวมันมาสวย เฮ้ย
โอ้ยซิงเลนมา
อุ้ย
แก
อุ้ยอุ้ย skill reset
เออฆ่ามัน ฆ่ามัน เออ
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง เราก็ เวลจะรีแล้วนี่
อืมไม่ลง
อืม ทำไมเขาเริ่มมาลุงลังอยู่ที่เลนนี้วะ เอ้าทำไมรีบหนีอ่ะ อะไรวะ
ฆ่ามันเลยนะ
กิ้งเก่งมากน้องคนนี้บอกเลย
จริง
กิ้งเก่ง เหมือนเป็นโรคหวาดระแวงอะโผล่หน้าปุ๊บกิ้งปั๊บ
โอ้มันกิ้งเก่งจริง
แมวร้อง
เออหน้าเขาอยู่ในหลุมเขาอยู่ในหลุม
นี่มันเข้าละ อืม เอายัง เอ้ยรอก่อนนะ
เอาป่ะเขาอยู่เจ๊อยู่นี่แล้ว
กำลังไป
งามเจ๊ไล่มาแกงก้าอยู่
ไม่สืบจังวะ
เฮ้ย
เออนั่นดิ
เป็นถึกอยู่แล้ว
ติดจ็อบ
ป้อมกลางไปเลย my friend คือจริงๆนี้แบบไม่ได้ไปช่วยเพื่อนที่ไหนเลยแต่ว่า เรา ได้ค่าได้ assist เพราะ <laughs> มีคนมาเยี่ยม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยระวังนะระวังนะ บวกกันเหรอกำลังไปช่วย
อ่อน
ช่วยพี่นันด้วยค่ะ
กำลังไปช่วยแต่จะสวยป่าวะ
อ่อน
อุ้ยคิวเลน ระวังนะเพื่อน ระวังเพื่อน
อุ้ยนิดเดียว อืมนิดเดียวไอออฟเกิดเพิ่งมา
ไปก่อน
เสียดายที่สุดเสียดายที่สุด
เอ้า
อืมคุ้มไหมไม่คุ้ม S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  เอาใหม่เพื่อนเอ้ยระวังโดนเทนอ้อมเข้านะ คิวเลนมากลาง
โอ้ไม่รู้จักตบกูยังลูก
อุ้ยโดนอะไรตายวะนะ
มันอยู่ไหนวะเนี่ย
โดนสะบัดดาบเหรอ
คือมันอยู่นี่
ทำไมฉันสู้ไม่ไหว
พักพวกถอยแป๊บ
ทำไม ถอยก่อนไหมเฟรน
อืม
เราขอโทษที่เราตายไป
เฮ้ย เอาแล้ว
เอาแล้ว ถอยก่อนนะเข้าป้อมเข้าป้อม
ตัวหลายๆตัวก็ไม่ได้นะ
เออแป๊บนึงนะแป๊บนึงเจี๊ยบเจี๊ยบกำลังไปหา
ได้ก็อยู่ เฮ้ยเจี๊ยบเจี๊ยบ
เออ ตัวเล่นหนี
ฉันก็หิวเหมือนกันฉันก็หิวเหมือนกันฉันก็หิวเหมือนกัน
แรงแล้วน้อง Lauriel เออ นี่ค่ะหน้าเรา
ปุ๊บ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 
อุ้ยสวยงามพวกเรา
ปุ๊บ ระวังคิวเลนเข้าหลังนะใครเลือดน้อย
ตายแล้ว
เอาเหรอเออกลาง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 กับบนไปคลิปไปเฮ้ยไปเอาดาร์กปะไปเอาดาร์กปะ เฮ้ย
โอ้ยทำไม
คิวเลนไงเมื่อกี้
คิวเลนตายอยู่
เออเล่นเลย
เออ ได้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 
มาเร็วมาเร็ว
มาแล้ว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 
ขึ้นได้ขึ้นได้
เอาเลยนะ ขึ้นเลยนะ
อุ้ยสวย
สวยงามมาก my friend
กระแตฉันอยู่
สวย
ไม่เห็น แปลว่า
คิวเลนเกิดหนึ่งคนปอยระวังปอยระวัง สวยงาม เย้
เย้
จบไปแล้วนะคะสำหรับการลองเอา Lauriel ลงแรงแล้วไปยืนเลนข้างนะคะ คลิปนี้นั้นก็ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จเลยทีเดียวที่สามารถทำตามรอยนะคะของ mrsun ได้ แต่ว่าก็อย่าลืมเนาะว่าอันนี้มันเป็นแรงแพลตินัมนะคะ ก็เลยยังเจอทีมตรงข้ามนะคะ ที่เขายังค่อนข้างเลือกตัวอินดี้กันอยู่สำหรับ Diamond และ Con อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะ ว่าอาจจะต้องการทีมเวิร์กกว่านี้ไหมหรือว่าจะยืนสบายเท่านี้หรือเปล่านะคะ เอาเป็นว่าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe Channel และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ วันนี้นันก็ต้องไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมติดตามกันนะ บ๊ายบาย